โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ผมก้องครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป วันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆเล่นมายากลไพ่ง่ายๆกันนะครับ เป็น self working ไม่ต้องใช้ฝีมืออะไรเลย เป็นกลที่ชื่อว่า เลขอะไรก็ได้ ไพ่อะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงให้เพื่อนๆดูอยู่นี้แล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยให้เพื่อนๆบอกผู้ชมว่านับไพ่ออกมา 26 ใบนะครับ กลนี้เราจะใช้ไพ่ 26 ใบนะครับ ก็คือไม่รวมโจ๊กเกอร์ โอเค 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 ตอนนี้เราจะมีไพ่อยู่ 2 กองนะครับ ให้ผู้ชมเลือกมา 1 กอง สมมติผู้ชมเลือกกองนี้ บอกผู้ชมว่าตัดไพ่ไปเท่าไหร่ก็ได้ โอเค ผู้ชมก็จะตัดไพ่ไปเท่านี้ เท่าไหร่ก็ได้นะครับ ไม่ได้บังคับ สำรับนี้ เราก็จะบอกให้ผู้ชมเลือกไพ่มา1ใบ สมมติผู้ชมเลือกไพ่มา เป็น เอส โพแดง ก็ให้ผู้ชมจำไว้เป็นเอสโพแดง ซึ่งเราก็เอาเอสโพแดงเข้าไปในสำรับอย่างนี้ แล้วก็วางทับ ไว้ บอกให้ผู้ชมนะครับ แจกไพ่อย่างนี้นะครับ ใบล่างใบบนติดกันนี้ไปเรื่อยๆ เพื่อเป็นการทำให้ไพ่เนี่ยสลับกันมากขึ้นนะครับ แจกไปจนกว่าจะหมดสำรับเลย โอเค ก็หมดแล้วนะครับ เพื่อนๆจำได้ไหมครับว่า เพื่อนๆได้เลือกเบอร์อะไร เป็นเอสโพแดงนะครับ แล้วก็กองนี้ได้ถูกตัดไปตั้งแต่ก่อนที่ เราจะเลือกไพ่แล้ว เดี๋ยวเรามานับกันนะครับว่ามีตัวเลขอะไร ว่าเป็น ตัวเลขอะไรนะครับ ที่เราได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ได้หมายเลข 13 และทุกคนเลือกเอสโพแดงนะครับ เดี๋ยวเราจะมานับกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 เราเลือกไพ่อะไรกันนะครับ เอส โพแดง โอเคครับ ก็มาเข้าสู่ช่วงสอนกันแล้วนะครับ ก็กลนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เป็น self working ก็คือเพื่อนๆไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรมากเลยนะครับ ก็เพียงแต่ว่าทำตามที่ผมสอนไปเรื่อยๆนะครับ ก็เพื่อนๆก็จะสามารถเล่นกลนี้ได้อย่าง คล่องแคล่วนะครับ แล้วก็ลื่นไหล ก็ตอนแรกเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆหยิบไพ่มา1สำรับนะครับ แต่ต้องเป็นสำรับที่มี52ใบเท่านั้นนะครับ มีน้อยกว่านี้ไม่ได้หรือว่าใช้มากกว่านี้ไม่ได้นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีไพ่นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลย ผมได้แปะลิงก์ไว้ด้านล่างแล้ว โอเค ก็ตอนแรกนะครับ ก็บอกให้ผู้ชมแจกไพ่มา26ใบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 ตอนนี้เราจะได้2กองที่มีไพ่เท่ากันแล้วนะครับ ก็ถามผู้ชมว่าผู้ชมต้องการกองไหน สมมุติว่าเขาต้องการกองนี้ ก็บอกเขาว่า ก่อนที่เราจะเริ่มแสดงกลเนี่ย เราอยากให้ พี่หรือว่าผู้ชมเนี่ย เลือกไพ่ตัดไพ่มาเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เท่าที่ว่าเขาต้องการ สมมติว่าเขาตัดไปเท่านี้ เท่าไหร่ก็ได้นะครับ เราไม่ได้บังคับ โอเค เสร็จปุ๊บเราจะมาใช้สำรับนี้กันนะครับสำรับที่เขาไม่ได้เลือก ในการเลือกไพ่นะครับ ให้เขาเลือกใบไหนก็ได้นะครับ สมมติว่าเขาเลือกใบนี้ ใบไหนก็ได้นะครับ ไม่มีการบังคับ เราจะดูก็ได้หรือไม่ดูก็ได้นะครับ ตรงนี้ ในส่วนของตรงนี้ ตอนนี้เขาเลือกเป็น5โพแดงนะครับ โอเคครับ เข้าสู่ ช่วงสำคัญแล้วครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือการที่เราจะ control ไพ่นะครับ ให้ไปอยู่ข้างล่างเสมอนะครับ แบบนี้นะครับ ให้ไพ่เนี่ยอยู่ข้างล่างเสมอ โดยที่เราสับตอนยังไงนะครับ ก็จะอยู่ข้างล่างเสมอนะครับ เป็นเทคนิคที่ เราต้องฝึกฝนนะครับ โอเค พอเรา control ไพ่ไว้ข้างล่างไว้แล้วนะครับ เราก็จะเอาสำรับเนี่ย มาวางไว้ ทับสำรับนี้ ตอนนี้เนี่ยไพ่ของผู้ชมก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือบอกให้เขาแจกใบล่างใบบนนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะหมดทั้งสำรับเลย โอเค พอเราแจกได้อย่างนี้แล้วเนี่ย เราก็บอกผู้ชมว่า ก่อนที่เราจะทำการแสดงเนี่ย เราได้บอกให้ผู้ชมเนี่ยตัดไพ่ไปจำนวนหนึ่ง ก็ให้เขานับไปครับว่ามีกี่ใบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 แล้วก็บอกผู้ชมว่าจะเป็นไปได้ไหมครับว่า ไพ่ที่ผู้ชมตัดเนี่ย13 ใบเนี่ยจะตรงกับไพ่ที่ผู้ชมเลือกในตำแหน่งของกองนี้พอดี เราก็แจกไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 มาที่13เราจำเป็นอะไรนะครับ เป็น5โพธิ์ดำโอเค ก็ เท่านี้นะครับเพื่อนๆก็อยากให้เพื่อนๆ ได้นำคนนี้ไปลองทดลองแสดงกันนะครับ แล้วก็ถ้าผลลัพธ์เป็นไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะมานั่งอ่านนะครับก็วันนี้ก็ ขอขอบคุณครับ